กินหยังจะบอกเด้อ เขาสิซื้อให้เจ้ากิน ถูกไหม เขาบ่ได้ว่าแพง
เอางอโรงเรียนจ้า สดจ้า
เห็ด กับแก้ว
ประมาณนี้สองโลบาท เอ้าไปเฝ้าทางนั้น เออเอามาโน้ตอันนี้ก็ว่างล่ะ
เดี๋ยวมาพี่น้าก่อนน่ะ
เออเออ
โอ้ยทำหมดหรอมาขายปลาอยู่กำลังขายปลา มาขายปลาก่อน จะไปขึ้นไปซื้อ วันอาทิตย์ไม่ได้ไปสิ
ไป
ไม่ได้รอ
โลเจ็ดสิบเด้อยายปลาน้ำโขงมา ปลาน้ำโขงปลาน้ำโขงมาซื้อซอยเด้อค่ะ ได้ยังไงแม่
เป็นปลาหนู
เออหนูหนูปลาโอ้ บ่แม่นหนูเลี้ยง
เอามันมามันมา ที่เรื่องแล้ว
ขวดเท่าไหร่ ขวดละสิบบาท
แมงเนี่ยครับแมงแข้งบ่ดิ
แมนแมงแข้ง
จานเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
เขาให้จังได้กินไปดิ
ตำแจ่ว
ตำแจ่วบ่ เอาเอาเอานะเอาจานหนึง ตัวใหญ่ๆ เออ ตัวไหนแซ่บ เออเอา
ลืมให้ได้เด้อ
อ่าโอ้ขอบใจขอบใจ
โอ้ยจะสามปีแล้วไม่ได้ติดต่อกัน
นั่นหนูพ่ออีกห้าบาทเดียวอันนี้ใช่ปะ
อ่ะโอเคเติมใส่ก็ได้
อ่ะกันทอน
เออเติมให้หลายๆนะ
ใจเด้อ
เออโดย
ยังก่อนแม่ต้อมเบคพัน แม่ต้อม เบคพัน
ไข่มดแดงจานเท่าไหร่
แดงได้ปลาปลาปากนึงน่ะปลาปาก โลนึงก็ต้องโลนึงเลย อ้าว โลนึงเอาหลาย
เอามาเดี๋ยวเดียวนะ
ดูแต่ว่าก็สิตีได้ยี่พอเอ้ย เพราะมันจัน มันจันมา เจ้าไปว่าเสียดายเงินต่อแม่ ยังแม่วันนี้ยังบ่พอ ไปใส่เบิ่งจะไปโพสใส่เบิ่ง
จานละสามบาทนะแม่ เอากันทั้งสามกำสิบบาท
อันนี้เก้าบาท จานละสาม ไม่ได้ตายคักเด็กที่เราให้มันตาย อ่า
เมื่อจังไดล่ะ
ใจเด้อ
ถั่วครับถั่วครับถั่ว